สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วีค่ะ
อืมอิงค่ะเกือบเกือบไม่ทันเลยค่ะ
วันนี้ อิงกับวีอยู่ในอิริยาบถ bye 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 bye
สบายสบายที่บ้านนะคะ
สบายสบายที่บ้านแล้วก็เลยเอ๊ะทำอะไรดีนอกจากดมยาดมแล้วก็นั่งหายใจทิ้ง
ใช่แล้วค่ะ อิงก็เลยคิดว่าเรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่านะคะ
คอมเมนต์ที่เพื่อนๆส่งมาให้พวกเราเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
เหนื่อยจัง
<laughs> เหนื่อยจังเลยอ่ะ กลับมาแก่เหมือนเดิมดีกว่า
ขอกลับมาแก่แล้วกันนะคะ
ไปที่ อี พี ไหนดีอ่ะ
ไปไปเด็ก After ยำ
อาพยายามคนดูเยอะ
เราใส่ใจในคอมเมนต์ที่แคร์สุขภาพ
ถูกต้อง
คอมเมนต์ล่าสุดหนูก็ชอบกินของดิบค่ะ แต่อย่าลืมถ่ายพยาธิด้วยนะ
<laughs>
กินแล้วขับพยาธิน้องกลัวเราไม่รู้ว่ากินยาถ่ายพยาธิทำไมไม่กินแล้วทำไมมึงขับพยาธิน้องแคร์มากน้อง
ขับพยาธิ เวลากินของดิบๆไปเยอะ
น้องปรางเคเคคนไม่กินหวานทานได้ไหม After ยำเฮ้ยมันเป็นยำที่อร่อยแบบ
มันไม่ได้มันไม่ได้หวาน
มันไม่หวานเลย
คือมันกลมกล่อมคือเขาแบบ
มันสดชื่น
อย่างที่เห็นที่เราใส่หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วอะไรหนึ่งครึ่งนั่นน่ะก็คือมันจะเขาคิดมาแล้วว่าเป็นสูตรที่แบบพอดี
อืม หนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วหนึ่ง
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
แล้วเราพูดเลยนะตั้งแต่ไปถ่าย After ยำอ่ะมันเหมือนเราได้ออสการ์
จริง
มันเหมือนเราได้รางวัลปาล์มดอกปาล์มทองคำจากคานอ่ะ
ปาล์มอะไรอะไรนะ
ปาล์มดอกปาล์มทองคำไงแต่มันแบบ
ทุกวันนี้แบบผ่านมาเป็นเดือนแล้วรู้สึกว่าแบบอยากเจอเขาอีก
คิดถึงตลอด รสยำปลาแซลมอน After ยำยังอยู่ในปากอ่ะ
คือรสก็แบบอืมอยู่ที่ปลายลิ้นเลยอะ
จริง แล้วก็เพื่อนที่ไม่ได้คุยกันมานานๆก็ทำการโทรหา
เพื่อให้เราวิ่งเต้นให้
วิ่งเต้นไป After ยำให้ก็เลยบอกว่าไปรับคิวหน้าร้านสี่โมงครึ่ง
<laughs> คุณลัทธิมานบอกว่าเกลียดตัวเองที่ทำปากตามว่าซิดดี
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือเป็น original ทำยังไงคะ
สวัสดีค่ะ
อยากขยับอะไรเลยให้สิดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เหมือนเราไม่อยากขยับปากอะคือ
ค่ะต้องคือไม่ให้รู้ว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ inner คือแบบไม่ได้อยากคุย
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ เย
เออ
้
ไปฝึก อยากให้แม่ทั้งสองคนมาตะลุยกินที่องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ เขาบอกว่าของอร่อยเยอะมาก คุณสุพรรษา
คุณสุพรรณสาคงไม่รู้ว่าที่บริษัทนางแมวป่าที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมีเขาเรียกว่าดาวขององค์พระปฐมเจดีย์
อินเสิร์ตรูปค่ะ
คือเดี๋ยว insert รูปชื่อน้องไอซ์น้องไอซ์เนี่ยอยู่มาแต่สมัยก่อตั้งองค์พระปฐมเจดีย์จนถึงวันนี้
มึงคืออายุเท่าไหร่อ่ะพันปีเหรอ
คือ เป็น ถือว่าเป็นดาวของพระปฐมเจดีย์แล้วก็น้องอ๋องอ๋องด้วยใช่ไหม
อ่องอ่องลูก
อ๋องอ๋องอยู่ราชบุรีแต่เรียนนครปฐมถ้าคนในในรายการเราก็จะชอบลากเราไปกินไม่ราชบุรีอีอ๋องก็จะให้ไปราชบุรีอยู่ได้
เออ
หรือว่าไปนครปฐมอยู่ได้แต่จริงๆสองจังหวัดนี้อร่อย
ดีใช่ไหม น่าสนมาก แต่ว่าตอนนี้ก็คือเอาใกล้ๆก่อน
ใช่
<laughs>
หายใจไม่ทันกันแล้วตอนเนี้ย
คุณกวางเลิฟก็อตเซเว่นบอกว่าความสนุกที่มาแบบผู้ดีผู้ดีไม่ต้องหยาบแต่ฮาสุด
เขาหมายถึงใครอ่ะมึงมึงเขาหมายถึงเราเหรอ
คือความเป็นผู้ดีของเรา เออเอาไม่ใช่หรอเนี่ยดูสิ
ทำไมไม่รู้สึกว่าเขาพูดเราเลย
เราเป็นผู้ดีสีผมแบบแม่อบเขาเรียกสีอะไรคะอยากทำค่ะคุณมิลกี้เวย์ถาม
พี่พูดตรงนี้เลยว่าสีผมพี่เปลี่ยนทุกวัน
พี่กี้บอกให้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าสีดอกเหลาที่ทำเพื่อให้เกลื่อนสี
มึงมึง มึงมึง กบงอก
ที่เป็นดอกเหลาอยู่ของตัวเอง
ดอกเราคืออะไรลองไป search ดอกเรามันจะเป็นสีขาวคนพอเราอายุมากขึ้นนะเนาะบอกระดาว่าโจทย์คือทำยังไงที่เวลาผมงอกแล้วคนไม่รู้ว่างอก
แล้วคนไม่รู้แล้วเนียน
ระดาก็เลยทำสีหลอกๆนี่แล้วสักพักปุ๊บมันก็งอกก็ไปลงสีใหม่เนี่ยวันนี้อ่อนกว่าเมื่อวานเดี๋ยวพรุ่งนี้บลอนด์อีก
แต่ถ้า ถ้าดูด้วยตาจะจะบอกเลยว่าเป็นประมาณสีเทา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 หม่นหม่น ash ash
จริงๆคืองอกนะแม่แอชแม่พูดตรงนี้เลยอะแฟนคนจีนมาเลเห็นผู้พี่กินกุ้งทั้งหัวทั้งเปลือกนางตื่นตระหนกมาก
ได้ ทำไมอ่ะ
บอกว่าไม่แกะเหรอไม่แกะ คนไทยไม่แกะหรอกใช่ไหมมึง
เขาทำมากรอบแล้วไม่ต้องแกะ มาแกะทำไม
เรากินทั้งตัว
เสียเนื้อ
เออหางเรายังกินเลยเรากินทั้งตัวจนมีเพื่อนตอนเข้ามหาลัยแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยหางกุ้งอ่ะหางกุ้งมันโผล่จากปากเราอ่ะเพื่อนบอกว่าเขาไม่กินไม่กิน
มึง
ไม่กินหนวด
เหมือน Predator คุณนึกภาพคือ Predator
เวลากูกินกุ้งก็กินหางเข้าไปแล้วหนวดไอ้เนี้ยก็กินเข้าไปด้วยอืม
เหมือนมันจะตีออกมา แต่กระแสการกินทิปมามาแรงมากจริงอบในเทปนี้
จริง
ทำเป็นกินลมๆอย่างเงี้ย
เราจะรอ เขาอย่างอดทน
มึงมึงลองหลีตาแล้วตักของน้องดิอย่างเงี้ย เปรี้ยวมากเลยอะ
น้องอ่ะ
คอหมูเหรอ มึงกรอบมากเลยอะ
มึงหยุดกินกับโต๊ะอื่นได้ไหม
การกินทิปเนี่ยมันเกิดขึ้นในธรรมชาติถ้าเกิดคุณไปนั่งแล้วยังไม่ได้อาหารมาเสิร์ฟอะมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนพอจะรู้สึกว่าเฮ้ยมึงโต๊ะข้างๆคือแบบกลิ่นแบบ
แล้วพอเราอ่ะวันนั้นอะที่ไป After Yum มันรอจริงมันรอ
มันรอแบบ
มันรอพอ
มันตามคิวจริงๆอะ
มันรอแล้วรอรอตั้งแต่วันก่อนไปด้วยอ่ะเนอะจะกินให้มากที่สุดอ่ะ
แล้วมันอยากกินแล้วกลิ่นกลิ่นมะนาวเขาแบบแรงมากมันแบบสด
เฮ้ย After Yum แบบเอออีกอย่างหนึ่งเขาบอกเราว่าเวลาไปกินอะไรให้บอกราคา
ใช่ไหม อ๋อ
เนี่ยบอกพี่ไปกินอะไรบอกราคาเออคราวหน้าเราต้องไม่ลืมนะ
เออใช่ใช่ควรจะบอกผู้คนจะได้แบบจัดสรรถูกว่าวันนี้จะไปกินประมาณไหนราคาเท่าไหร่อะไรอย่างงี้เนาะเมื่อกี้เจออะไรวะ
เนาะ
คนอะไรบอกว่าอะไร
เอ๊ะเอ๊ะ สั่งกาแฟโอคอฟฟี่มาเพิ่มให้พี่หรือยังอ่ะสั่งได้นะทางไลน์แมนหรือไปที่ร้านก็ได้สามย่านก็มีทางทาวก็มีคุกกี้ก็มีตลอด homemade ทำมือด้วยนะคะ
ตรงนี้ตัดออกได้นะตัดออกได้
เฮ้ยอย่าตัดออกอย่าตัดออก
ดูจบพูดธรรมดาไม่เป็นเลยค่ะแม่ต้องจีบปากจีบคอตาม
เราเป็นคนพูดจีบปากจีบคอกันเหรอวะ
บ้าเราไม่เคยเป็นคนที่แบบพูดจีบปาก
น้องพวกพี่แบบ
คุณกุ้งสลักจิตคุณพูดเกินไป
เขาหาว่าเราไป อี พี นี้กับต่อปากต่อคำติดไฟแดงของยายว่ะฉันเคยนัดกับยายมากินข้าวที่บ้านฉันเรียบด่วน
เอออยากไปเหมือนกันนะ อืม
ยายบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวรีบตามมาเลยถ่ายรายการเสร็จตามมาไม่รู้เลยว่ายายถ่ายอยู่พัทยา
อืม
และยายนั่งมอไซค์จากพัทยา
ฮะ
มาเลียบทางด่วนเซ็นทรัลอีสต์วิวฉันแบบยาย
คือค่ามอไซค์คือหมื่นหนึ่งนะ
เออยายบอกแป๊บเดียวยายมา
คือฉันนั่งมาแค่นี้ก็คือร้อยหนึ่งแล้วไงครั้นั้นคือหมื่นนะ
พอมาถึงคือหลับตรงโซฟาแล้วฉันก็เอ๊ะมาจากแกรมมี่ก็ไม่น่าเหนื่อยขนาดนี้จนยายเล่า
หลักหมื่นนะ ใจบีบใจมาก
พอแก่แล้วเพื่อนก็ไม่มี
<laughs>
พอใจไม่ดีก็อยากรีบมาหา
ใช่เพื่อนน้อยๆต้องแบบรักษาคุณวันสรานบอกว่าแม่โอบดู enjoy eating มากเลยนะคะทำยังไงถึงคุมน้ำหนักได้คะออกกำลังกายแบบไหนเลือกกินอะไรเว้นอะไรบ้างรบกวนแชร์ทริคหน่อยค่ะตามดูอีพี
กี้เลือกคำถามเนี้ยมาแกงโอบใช่ไหม
เขาอยากทราบว่าพี่โอบอะทำไมถึงดูกินเยอะแต่ดูแบบรูปร่างยังดีเหมือนเดิม
กี้ก็รู้ว่าโอบไม่ออกกำลังกายคือต้องยอมรับนะคะว่ามันไม่มีทางลัด <laughs> กินน้อยออกกำลังกาย
ขึ้นป้ายสมิธนิดนึงขึ้นสมิธคลินิกช่วยด้วย
สมิธอ่ะไม่ให้งดเว้ยเวลาอ่านคนจะบอกว่าแหมอยู่กับหมอต้องกินแต่คลีนพี่โอมไม่ได้ให้กินแต่คลีน
เออ ใช่
กินทอดกินทุกอย่างได้แต่กินแบบนิดนิดหน่อยหน่อยอย่างที่เห็นในรายการถ้ายกมาเนี้ยเอาเราพูดจริงถ้าวันไหนเราถ่ายรายการเราไม่กินอะไรเลยเรากินแค่วันที่ถ่าย
จริงเหมือนเราเราหยุดเพื่อมากินอันนี้ให้เยอะๆที่สุด
แล้วก็พอ แต่วันที่ไป After ยำอ่ะคือห่อกลับไปบ้านอ่ะถึงบ้านห้าทุ่มกินอีก
กิน
After ยำมันบ้าไปแล้ว
ซดน้ำแล้วหลับสบายอะเนาะ
ใช่
เหมือนกินชาคาโมไมล์อะนึกออกปะ
อยากมันมันเป็นน้ำยำที่แบบกรอกปากได้อะมึงใครก็ตามที่ทำงานอยู่ที่
ใช่ใช่
After ยำแล้วอยากร่วมธุรกิจกับเรา เพียงแค่บอกสูตรว่าทอดคอหมูยังไงให้ได้อย่างนั้น
Before ยำจำได้ไหมธุรกิจนี้ Before ยำ
คอหมูเนาะ Before ยำเดี๋ยวเราหาที่เลียบด่วนเอกมัย
จำได้ไหม เปิดในปั๊มเหมือนกันเลย เนี่ยปั๊มข้างหน้าเนี่ย
เราเป็นปั๊มแก๊สด้วยนะ
Before ยำ
พร้อมที่จะลุกไหม้ burn burn เอาล่ะเรามาถึงอีก
แก
อี พี หนึ่งสามสาว spicy พากินของแซ่บซีด
นี่คุณนิตยาภูแซมโชอะไรแม่เขาบอกว่าดูช่องนี้แล้วอายุยืนเพราะว่าหัวเราะตั้งแต่ต้นเทปยันท้ายเทปชอบแม็กกี้แม่อบมากๆดูแล้วมีความสุข
แล้วก็มีคนบอกว่าแม่อบฉีกปากมาเหรอคะมันดูหลอกตานิดนึง แบบเดิมอยู่นี้อยู่แล้วถ้ายุบอย่าฉีกเพิ่มจะเล่าความลับให้ฟัง
อ่ะเล่ามาแม่
เรายอมรับเราไปเติมเพราะว่าปากเดิมเราบางมาก
ใช่
แล้วปากเดิมมันไม่ใช่เรื่องปากเดิมบางหรอกพอแก่แล้วว่าปากมันงุ้มปากมันงุ้ม
มันงุ้ม มันงุ้ม ปากมันจะงุ้ม
มันจะงุ้มมันดูแก่ก็เลยบอกพี่โอ๊คทำไงดีอะพี่โอ๊คเติมปากให้ปกติเวลาเติมเนี่ยสองวันมันก็จะยุบแล้วก็คนจะไม่เคยเห็นเราเราจือปากเลย <laughs> แต่ว่าวันนั้น
มีคิวถ่ายพอดีจ้ะ
ฉีด ฉีดแล้วไปถ่ายรายการเลยเรากินปลาร้าเลยตามรูเข็มที่มันเพิ่งฉีดอย่างเงี้ยปลาร้าก็เข้าไป แล้วก็เบิร์น
เหมือนไปเพิ่มความฟุ้งฟูขึ้นมาอีก
แล้ววันนั้นถ่ายเสร็จก็พยายามแบบไปเลือกซื้อลิปสติกกับปุกกี้เพื่อกลบ ทาปากไม่ติดเว้ยวันนั้นอะเหมือนมันบวมจนถึงค่อนสุด
คือพูดไม่ธรรมชาติแบบมึงมึงเดี๋ยวแบบ
ทาปากอะไรก็ไม่ กี้ กี้มึงว่าโป๊ะมา กี้โป๊ไหมเอาจริงพูดจริงๆพูดออกมาเลย
มึงมึงไม่ไม่โป๊เลยมึงมึง
เหรอไม่โป๊เนอะเนี่ยแต่ก็รู้ว่ามันโป๊แต่ว่าวันต่อมามันก็ยุบ
ใช
ดังนั้นน่ะจะต้องทุกข์ทรมานกับการดูปากตอนนั้นสอง
่ แป๊บเดียวเนาะ
อีพี เออ
แต่ว่ามันก็กลับมาปกติเหมือนเดิมละ
ถ้าฉีดเนี่ยสมมติฉีดวันเนี้ยวันพรุ่งนี้มันก็จะยุบแต่วันนั้นฉีดแล้วสารแหน่ถ่ายรายการต่อเลยเลยลืมดูว่าเออปลาร้าด้วยซึ่งปกติฉีดเสร็จเขายังไม่ให้กินปลาร้า
เออ เขาไม่ให้กินแบบอะไรที่มันแบบแสลงงี้ถูกปะ
ใช่แต่นอกเหนือจากปากฉันวันนั้นอะผมเติ้ล มีคอมเมนต์นึงดีมากแบบแนะนำพี่เติ้ลอย่าไว้ผมสั้นทรงนี้จะทำให้ใบหน้าดูใหญ่แนะนำให้ไว้ยาวเลยไหลหรือตัดสั้นไปเลยเหมือนช่วงแสดงกามเทพนี่คือแฟนพันธุ์แท้นะ
เดี๋ยวนะ ยาวเลยไหลนี่ยังไงวะ จริงๆต้นคงพยายามจะให้มันกบหน้าตัวเองอะ ให้เหมือนให้ทำให้ดูหน้าสโคบเล็กลงนึกออกปะแต่แบบมันดันเป็นบานออกมันเหมือนมีเห็ดไง
ฉันว่ามันอยากเป็นน้องจูนจูนป่ะ
ฮะ
เหมือนได้รับ reference เนี่ยเนี่ยวีไงอิงไงอยากเป็นจูนจูน
มึง
มึงจูนจูนก็จะเป็นผมบ๊อบน่ารักอย่างเงี้ย
แต่คุณเติ้ลน่ะถ้าไปบอกเขาว่าให้ตัดอันนี้ไม่ดีเขาจะไม่ทำนะ
อืม
เขาจะเป็นพวกแบบว่าขวางโลก
ใช่ต้องชมให้อาย
ต้องชมว่าเฮ้ยมึงดีมากดี
เหมือนเหมือนเหมือนเติ้ลถ่ายรูปแล้วพี่พี่โอเข้าไปเมนว่าโอ้โหเหมือนเคียร่าไนลี่เลยอย่างเงี้ยเติ้ลจะเขินแล้วลบรูปเอง
ไว้แล้วดี เติ้ลจะรู้สึกเออจะรู้สึกแบบไม่สบายใจละ
เออรู้สึกเฮ้ยคนชมแล้วไม่เป็นตัวเอง
แต่ถ้าเกิดด่าจะแบบสู้
เออคุณสาโรจน์นะคะเซ็นเซอร์ปากคุณเติ้ลระหว่างทางอาหารได้ไหมครับ คงไม่ไหวเว้ย แต่เกลียดที่สุดใน อี พี นี้คือเติ้ลบอกว่า กระดูกอ่อนนี้มาจากชิ้นส่วนที่หมูไม่มี
มาอีกแล้วต้มแซ่บกระดูกหมู
โอ
อันเนี้ย้
ยกระดูก
อืม
เขาบอกว่ากระดูกหมูเนี้ยใช้กระดูกอ่อนอย่างดีที่หมูตัวหนึ่งอ่ะไม่มีที่หมูตัวหนึ่งอ่ะไม่มี
ไม่มีแล้วเอามาจากไหนมี
เขาหมายความว่าในตัวหมูมีแค่ส่วนนี้ที่ดีมีอยู่แค่นี้ถูกไหม
มีอยู่ประมาณหนึ่งตัวมี ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เป็นส่วนเนี้ย ในหมูตัวหนึ่งไม่มีแล้วมึงมาจากไหน
แล้วนี่มันคืออะไร
เติ้ลตะกะ
แล้วแบบมึงแล้วเขาจะมา
ใช่ปะหมูไม่มี
แล้วเอามาจากไหนอะ
มาไหนวะเงี้ยพูดไปเรื่อยอ่ะ
อ่าฮามากค่ะเทปนี้ดูสามรอบเลยอยู่อเมริกาเนี่ยจะลงแดงแล้วค่ะอยากไปกินคุณพิชชี่พายนะคะ
อืมคอยเชียร์พี่พี่ปุ๊กกี้ใน MasterChef นะคะ
ยิ้มนี่คือแบบกดดันนะคะ กี้จะสู้นะคะเพื่อนน้องๆมูลนิธิที่จะทำบุญด้วยนะคะคุณบันบอกว่าพี่เติ้ลไม่ทำหนังซีรีส์แล้วหรอ
กาแฟมะพร้าวออร์แกนิกกาแฟโอคอฟฟี่อันนี้นะคะกาแฟมะพร้าวไม่ใช่มะพร้าวธรรมดาเป็นน้ำมะพร้าวออร์แกนิกได้ทั้งน้ำได้ทั้งเนื้อ อืม
ช่างเถอะอ่ะปล่อย
สดชื่นจัง
ช่วงนี้ยอดขายอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวให้นางบูทให้นางบูทหน่อย
กระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย ถ้าทางไลน์นะ ฟรีค่าส่งสามกิโลแรก
อ๋อจ เอาจริงนะไม่ได้อวยของเพื่อนก็คือสั่งมากินสองแก้วโชกโชกเลยเมื่อกี้ กินหมดก็คือดูดซ้ำไปอีกแก้วหนึ่งช่วยขายสุดฤทธิ์
มึง ผิวพรรณจะได้งดงามเหมือนมาดอนน่าไงมึงเขาแก่แล้วเขายังดีเพราะอะไรเขากินน้ำมะพร้าว
แต่จริงการกินน้ำมะพร้าวแล้วก็กาแฟมันก็มีประโยชน์เคล็ดลับของกี้เหรอคะ กินมะพร้าวแล้วก็เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าค่ะเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าค่ะ
ค่ะ ดีจังเลยค่ะ
<laughs>
ทรงคุณประโยชน์ มีใครได้อะไรจาก อี พี นี้ไหมคะวันนี้รายการไม่ออนเราก็เลยมาอ่านคอมเมนต์กันเดี๋ยวมึงมึงแค่พลิกจอแค่นี้
มันไม่ได้อะทำไมมันไม่กลับอะอ๋อกลับแล้ว
เดี๋ยววันจันทร์หน้ารายการมาออนต่อ
ค่ะ
พาไปกินอะไรแซ่บๆแต่เท่าที่ดูรายการเราชอบไปกินอะไรแซ่บๆเนาะ
รายการเราแซบเยอะแล้วป่ะเหมือนว่าเราต้องงดจากความแซบนิดนึงอะอยากกินอะไรที่แบบว่า
อย่าไปกินขนมจีนอ่ะ
ที่หายากๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะหายากๆที่คนไม่ค่อยรู้
เออถ้าแถวบ้านใครมีเออ
ที่แบบ เออมีแบบอุ๊ยพี่ร้านนี้ลับจริงๆขอให้แบบมาอะไรเงี้ย
เมนมาเลยเมนในอันเนี้ยว่าที่เราอยากไปกินเช่นเราชอบกินขนมจีนเนาะ
บอก อ่าใช่
ขนมจีนอร่อยๆผักเยอะๆอย่างเงี้ยหรือว่า ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูสับต้มยำก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ย
ก๋วยเตี๋ยวชอบ ใช่ใช่ใช่ชอบกินชอบกินอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าพวกปลาท่องโกอร่อยอร่อยกล้วยแขกอร่อยอร่อยอย่างงี้ปะ
คือแม่ชอบกินสตรีทฟู้ดกัน
แม่
แบบว่า
จริงๆคือสายสตรีทฟู้ด
ใช่แต่บางทีแบบมีร้านบ้างเพราะว่าแบบนึกออกมาต้องยกระดับตัวเองบางบางคลิปไงตัปปิ้ง
จริง แต่ว่าบางทีบางร้านถ้าเรา search มันคือร้านที่เขาดังอยู่แล้วอะที่คนรู้จักอยู่แล้วเราอยากได้ร้านที่มันเป็นแบบ hidden gems ไม่ค่อยมีใครรู้จักอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เม้นมาในนี้ได้เลยค่ะวันนี้โอปอลแล้วก็น้ำมะพร้าวออร์แกนิก กับของโอ๊ตคอฟฟี่
กูล่ะ
แล้วก็คุณกี้
นี่เตรียมจะรับแล้วนะแบบ
<laughs> แล้วก็คุณกี้
คุณกี้นะคะ
ลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
และน้ำมะพร้าวออร์แกนิกของโอ๊ตคอฟฟี่เช่นกันวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่จันทร์หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาโอบโซมาถือได้ไหม
เอาทีละแบรนด์มึง บูทีละแบรนด์
อ่านคอมเมนต์หน้ากี้
คอมเมนต์หน้ามึงเอะอะมึงเอะอะเงี้ยหยิบขึ้นมาเงี้ยสบู่อบโซฟ
แล้วกูทา product ใหม่ไม่หยุด
<laughs>